ทุกคนคิดว่าเสียงสำคัญกับสิ่งมีชีวิตกันหรือไม่ครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมเอ่ยว่าเสียงนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราได้ยินเสียงยังไงกันนะ วันนี้ Wow Science วิทย์ประถม จะพาทุกคนไปสนุกสนานกับสองหนุ่มในเรื่องของเสียงกัน พร้อมแล้วไปดูกันเลย
เอ้ยอะไรกันเนี่ยนึกว่าแมลงอะไรที่ไหนมาบินเข้าหูเนี่ยโอ้ยคนจะนอนมาแกล้งทำไมอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนี่นาตื่นมาเร็วตื่นมาเร็ว
โอ้ยตื่นอะไรเนี่ย คนกำลังฝันดีเลยเชียว เฮ้ยว้าวนี่มันจักจั่นนี่นะว้าวเมื่อกี้คือเสียงอันนี้เหรอ
ก็ใช่นะสิบุกมาทำของเล่นด้วยกันเนี่ยไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว
ว่าแต่เสียงมันมาได้ยังไงกันนะ
นี่เลยงั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเสียงนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้ครับเราจะชวนทุกคนมาประดิษฐ์จักจั่นกันนะครับอุปกรณ์ก็มีไม่เยอะได้แก่กระบอกไม้ไผ่หรือท่อ PVC มาเสียบลูกชิ้นที่มียาสนอยู่ตรงปลาย แล้วก็เชือกหรือเส้นเอ็นกระดาษสีกาวเศษไม้เล็กๆกรรไกรฉับๆดินสอ เทปสี วิธีทำก็ไม่ยากเลยขั้นแรก เราต้องตัดกระดาษเป็นวงกลมให้มีขนาดใหญ่กว่ากระบอกไม้ไผ่เล็กน้อยแบบนี้ ทากาวบริเวณขอบปากกระบอกไม้ไผ่ลงมาประมาณ1 เซนติเมตร หลังจากนั้นเราก็พับกระดาษลงมาให้ติดกันแบบนี้ ตรงนี้เพื่อนๆต้องค่อยๆทำนะครับ จากนั้นก็นำกระดาษที่ตัดเป็นวงกลมเล็กๆอีกอันนึงแบบนี้มาทากาวแล้วก็ติดด้านบน ชึบ เจาะรูตรงกลางกระดาษเล็กน้อย หลังจากกาวแห้ง ตรงนี้ต้องรอให้กาวแห้งนะครับแล้วค่อยเจาะ อันนี้อาจจะให้ผู้ปกครองมาช่วยได้นะครับนำเส้นเชือกหรือเส้นเอ็นมาผูกที่ปลายแท่งไม้ไผ่ด้านที่เคลือบยางสนไว้แบบนี้ นำเส้นเอ็นหรือว่าเชือกอีกด้านหนึ่งร้อยลงไปที่รูกลางกระดาษ ชึบชึบ ผูกเชือกกับเศษไม้เล็กๆเพื่อกันไม่ให้เส้นเชือกหรือเส้นเอ็นหลุดจากกระบอกไม้ไผ่ของเรา แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆสามารถใช้กระดาษตกแต่งให้สวยงามได้นะครับ น
เย้ เสี่ร็จแล้วฮ่าฮ่าโห
แต่ของเราเล็กๆไม่จะใหญ่ชอบ
ว้าวอันนี้ไม่เรียกจักจันแล้วเรียกจักจันว่าแต่เสียงมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะงงไหมงงไหม
ก็นี่ไงเสียงมันเกิดจากยางสนตรงนี้ เสียดสีกับเอ็นหรือว่าเชือกนี้แล้วมันก็จะสั่นผ่านเส้นเอ็นหรือว่าเชือกนั้นไปยังท่อทำให้อากาศภายในท่อซึ่งอยู่รวมกันหนาแน่นเกิดการสั่นมากขึ้นเสียงจึงดังมากขึ้นนั่นเอง
อ๋อ ที่แท้เสียงก็เกิดจากการสั่นนั่นเองอ๋อ
เก่งมากใช่แล้วเสียงที่เราได้ยินกันรอบๆตัวเรานี้จริงๆแล้วมันเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง
เอ๊ะว่าแต่เสียงของเราล่ะ ยังไงนะ
นี่เราเอามือจับคอดูแบบนี้ แล้วก็ลองพูดออกมาเพื่อนๆทางบ้านลองทำตามไปพร้อมๆกันนะครับ
ไหนลองดิว้าวสายวิทย์ประถม ว้าว
เห็นไหมว่าในขณะที่เราเปล่งเสียงลำคอของเราจะสั่นและก็เกิดเสียงแต่ถ้าหาไม่ออกเสียงล่ะ
นั่นสินะ
ลำคอจะไม่สั่นและไม่เกิดเสียงนั่นเป็นเพราะคนเรามีเส้นเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง
งอ อ๋ออ๋ออ๋อ
ลองดูสิว่าของพวกนี้มันสามารถทำให้เกิดเสียงโดยวิธีใดบ้างทาดา กลอง กบใส่ไม้ ปีนก และนี่ปืนกล้วย
อะเฮือโอ้ย
เห็นไหมว่าการเกิดเสียงสามารถทำได้หลายวิธีเช่นการดีด สี ตีเป่านั่นเอง
อาชึบอาชึบ อาจจะเดี๋ยว นี่สินะ เสียงจากธรรมชาติของจริงกบตัวเป็นๆเลย
เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าเสียงที่เราได้ยินในชีวิตประจำวัน มันเกิดขึ้นมาได้จากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง ซึ่งแหล่งกำเนิดเสียงก็มีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่เกิดก็จะเดินทางจากแหล่งกำเนิดเสียง เคลื่อนที่ผ่านอากาศมายังหูของเราทำให้ได้ยินเสียงนั่นเองแหละครับ Did you know เรื่องไม่ลับที่น่ารู้ เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าเสียงของจิ้งหรีดไม่ได้เกิดขึ้นในลำคอ แต่เกิดขึ้นจากการขัดสีกันของปีกทำให้ปีกเกิดการสั่นและเกิดเสียงที่ทำให้เราได้ยินในระยะไกลๆได้นั่นเองแหละครับ เด็กๆลองไปสังเกตกันดูนะครับว่าเสียงที่อยู่รอบๆตัวเราเกิดขึ้นได้อย่างไร และนอกจากจิ้งหรีดแล้ว มีสัตว์ชนิดใดอีกบ้างที่ทำให้เกิดเสียงได้ และพวกมันใช้วิธีใดในการทำให้เกิดเสียง เป็นยังไงก็อย่าลืมมาแชร์ให้พวกเราดูกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
น่ารำคาญจริงๆเลยไม่นะมา ไปเอ้ย เฮ้ย เอ๊ะเมื่อกี้ฝันไปเหรอเนี่ยมันเหมือนจริงจังเลยอ่ะนี่มันฝันหรือเรื่องจริงกันแน่นะเฮ้ย